สวัสดีครับอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็เป็นเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนจะใช้งานนะครับ ก็หมุนไส้กรองออกมาดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในไส้กรองจะมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าเขาหุ้มไว้กันฝุ่นนะครับ เราต้องแกะออกมานะครับ แล้วก็ฉีกพลาสติกออกนะครับ มันจะเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ทุกอันเลยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีพลาสติกหุ้มไว้อยู่ของใครของมันครับ แล้วก็เวลาแกะออกมานะครับ จำตำแหน่งดีๆนะครับไส้กรองอยู่รูตรงไหนก็อยู่รูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะสลับกันนะครับ ก็ช่องที่หนึ่งก็ต้องเป็นช่องที่หนึ่งนะครับ อย่าไปสลับกันนะครับ ก็แกะออกมานะครับ มันจะเป็นพลาสติกหุ้มไว้เลยนะครับไส้กรอง เวลาเราซื้อไส้กรองมามันจะหุ้มแบบนี้แหละมาจากร้านนะครับ ก็มาใส่ก็ คัตเตอร์นะครับกรีดพลาสติกออกแล้วก็สวมลงไปนะครับแล้วแล้วก็ระวังอย่ากลับหัวกลับหางนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ก็ทำทั้งหมดทั้งสามอันนะครับ เสร็จแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ มันก็จะมีประแจแถมมาแล้วนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องตัวใหม่มานะครับ นี่ก็จะเป็นขาน้ำเข้านะครับ จากก๊อก เข้าตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะทะลุ ออกมาตรงนี้ จากนั้นมันก็จะวนกลับมานะครับ ออกตรงนี้ แล้วก็มันจะวนไปอีก วนมาตรงนี้ แล้วก็วนไปตรงนี้ แล้วก็วนไปตรงนี้ จากนั้นก็วิ่งไปหาก๊อกน้ำนะครับ ในคู่มือจะมีบอกนะครับ ก็เวลาก่อนติดตั้งก็อ่านคู่มือนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขามีวิธีให้เราติดตั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับการติดเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ ในการติดตั้งก็จะใช้แค่สกรูแค่สองตัวนะครับ ยึดข้างหลังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เองเลยนะครับ มันมีสกรูอยู่ข้างหลังครับ ยึดแค่สองตัวนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นพื้นไม้ก็ฝาไม้ก็ยึดง่ายหน่อย ถ้าเป็นผนังปูนก็ เจาะปูนฝังพุกนะครับ มีน็อตแค่สองตัวก็คือจบนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายครับ ที่เหลือในคู่มือมันมีบอกนะครับ แล้วว่าจะใส่สายยางอะไรยังไงในคู่มือมีบอกหมดแล้วครับ ก็ทำตามนี้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ